เกมนี้จะเป็นยังไงเกมนี้จะเกิดความวุ่นวายนะครับที่ไหนที่หน้าสภาผูแแ้แทนราษฎรคล้ายๆคลึงกับอะไรสหรัฐอเมริกาจะมีคนบาดเจ็บไหมจะมีคนล้มตายไหมในเชิงเศษติมีโอกาสสูงมากในสหรัฐอเมริกามีคนถูกจับกลุ่ม55รายถูกเจ้าที่สังหารไป5รายนะครับเดียวกว่าประเทศที่เป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยในขณะเดียวกันในฮ่องกงมีการกวาดล้างอย่างหนักเลย กลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยจับกลุ่มดำเนินคดีตามกฎหมายและพิพากษาฮ่องกงจับแล้วไม่ปล่อยนะครับแต่ไทยนะ่ะจับแล้วปล่อยนะครับเรื่องจับปล่อยดีผมจะไม่เล่าให้ฟังในปีใหม่นี่มันจะเป็นยังไงต่อไปเกมจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่แน่เข้าสู่หมดเริ่มเข้าสู่กระบวนการการแตกหักนะครับหลังจากนี้ไปหลังจากยื่นการพิปายังใจหุ้นส่วนคอยดูให้ดีนะครับมันจะมีการเร่งปฏิบัติยาทางการเมืองในการใช้คําพูดวาจาภาษาวอร์ดดิ้งนะครับในการมุ่งโจมตี คนเอกประยุทธ์และรัฐบาลและเริ่มเปิดปปงเปิดปปงเปิดโป,ง,ป,ดโปงมากขึ้น สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของอโครงการสมรชันที่กุนชวนดีกภยัยอ่าประธานรัฐสภานะครับมีการทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้เกิดความสมรนฉชันมีการเชิญนักวิชาการมีการเชิญฝั่งรัฐบาลสอสฝั่งรัฐบาลมาร่วมปรากฏว่าสิ่งที่ตามมานะครับเกิดการบอยคอตดนะฮะเกิดขึ้นนะฮะส่งผลทําให้อะไรส่งผลทําให้ตอนนี้การสมารฉชันนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คงชัดเจนว่าการสมรนฉันเกิดคงคงจบละจบเหและค่ะเดียวกันก็ฝ่ายค้านนะครับ ในสภาผู้แทนรัษฎรก็มีการล่ารายชื่อนะครับก็ประกาศที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งตอนนี้ก็มุ่งเป้าไปที่ห้ารัตรีแล้วก็นายกรุมตรีคือพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นหลักนะครับจะยื่นซักฟอกในวันที่25มกราคมนะครับก็คาดว่าก็จะบรรจุเข้าสู่สภาได้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งโควิด -19 จะหมดพอดีในเชิงงานวิเคระห์ นะครับเราคงเห็นว่าสถานก,การณ์กำลังงวดขึ้นและผมเคยเรียนได้ว่าอาการอภิปรายไม่พงใจจะทําให้สถานก,การณ์หนักขึ้นในเชิงงานวิเคราะห์เราเห็นแล้วชัดแนละ้วฮะว่าตอนนี้การอภิปรายไม่างใจนั้นนะครับชัดเจนและเขาเดินตามเป้าหมายที่เขาเตรียมไว้แล้วก็เป็นกําหนดการที่มีโอกาสจะล้มรัฐบาลของบลเอกประยุทธ์สูงมาก นะครับซึ่งเป็นยกที่2นะครับยกแรกผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็ผ่านมาได้ในปีแรกคราวนี้ก็เป็นปีที่2นะครับที่พลเอกประยุทธ์จะต้องเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับก่อนหน้านี้นะครับเรื่องโครงการสมานฉันท์เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับปุรนภิสิทธ์ก็เป็นเนียก็มีเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันยุกยิ่งลักษณ์ก็มีกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมา ทุกครั้งที่มีคณะกรรมการสมานฉันนั่นหมายถึงเราเห็นสัญญาณของความรุนแรงนะครับทุกครั้งที่ผ่านมาต่อมาก็ปี53ก็เกิดการเผากรุงเทพเกิดการจราจนการกรุงเทพปี52เผากรุงเทพปี53นะครับ ปี2556ก็มีกรรมการสมนชันยาวเข้าสู่ปี2557ก็เกิดการชุมนุมของกลุ่มกบพศขึ้นมาแล้วก็เกิดการรัฐประหารในที่สุดคราวนี้ก็มีกรรมการสมณชันเกิดขึ้นกรรมการส,สมนชันชุดนี้ก็ตั้งโดยกุญชลีกภัยนะครับมีสอสอฝั่งรัฐบาลมีนักวิชาการเข้าร่วมซึ่งซึ่งก็ตั้งเป็นกันนะนะนะในเชิงยุทธศาสการเมืองการปกครองทําอะไรไม่ได้นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับมองแล้วมันไปไม่ได้ล้นะครับถามว่านะครับตอนนี้เหลวแล้วกรรมการสมรรชันเ่เหลวเหลวเป๋วเลยนะครับตั้งมาฝ่ายค้านก็ความบาดฝ่ายค้านก็บอยคอร์ดไม่เอาด้วยกับกรรมการสมรรชันมอบกอมานะครับในขณะเดียวกันทักษิณก็มีการเคลื่อนไหวนะครับสนับสนุนธนาทร นะครับแต่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับม็อบนะแต่สนับสนุนธนาทรแต่ต้องแก้รทมูลนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการระบุว่าการแก้รฐมูลนั้นเพื่อประโยชน์ในการนิรโทษกรรมฮะถ้าเราจับหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองได้ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าในเดือนกันยายนเดือนตุลาคม นะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมและผมว่ายังไม่จบหรอกมันจะวุ่นวายอีกรอบในการอภิปรายไม่วางใจซึ่งผมได้โพสต์ไปก่อนหนะน้านอกคิดดูนะการอภิปรายไม่วางใจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับรัฐบาลน,นี้ซึ่งทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นน,น,นะครับก็คงได้เห็นการอภิปรายไม่วางใจรอบนี้มันจะเป็นยังไงมันจะหนักมันจุนวายไหมนะฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก,การปกครองมันจะเป็นการต่อสู้นอกสภา และกลายเป็นการต่อสู้ในสภานะครับการต่อสู้นอกสภาก็คือจะจัดม็อบขึ้นมาละแต่ม็อบลามปามไปถึงสถาบันนะครับโจมตีใส่ร้ายหไห้ร้ายสถาบันอาฆาศมาดร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถูกดำเนะินคดีตามกฎหมายนะครับแต่ในส่วนในสภาจะเป็นการบุกพร้อมกันเราจะเห็นว่าสุดท้ายปลายทางของมันในเชิงงานสังเคราะห์เราจะเห็นว่าทักษิณจะต้องโผล่มาแล้วก็มาจริงๆมาที่ทีทีท,ท,ทีเลย นะครับแล้วก็ม็อบก็เอารูปทักษิณทักษิณไปสอนนะที่บริเวณเกระทรวงศึกษาธิการมีคลิปวิดีโอของทักษิณโผล่มาทักษิณให้สัมภาษณ์อบอกลูกบอกล้านโน่นนี่นั่นก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกอย่างมันชัดขึ้นชัดขึ้น,ช,นชัดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์เกมนี้จะเป็นยังไงเกมนี้จะเกิดความวุ่นวายนะครับที่ไหนที่หน้าสภาผู้แทนราษฎรคล้ายๆคลึงกับอะไรสหรัฐอเมริกา จะมีคนบาดเจ็บไหมจะมีคนล้มตายไหมในเชิงเศถียรมีโอกาสสูงมากในสหรัฐอเมริกามีคนถูกจับกลุ่ม55รายถูกเจ้าที่สังหารไป5รายนะครับเรียกว่าประเทศที่เป็นเดโมเกซีหรือประชาธิปไตยในขณะเดียวกันในฮ่องกงมีการกวาดล้างอย่างหนักเลยนะกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยจับกลุม่มดำเนินคดีตามกฎหมายและพิพากษาฮ่องกงจับแล้วไม่ปล่อยนะครับแต่ไทยนะ่จับแล้วปล่อยนะครับเรื่องจับปล่อยดีผมจะไม่เล่าให้ฟัง ในปีใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเกมจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่แน่เข้าสู่หมดเริ่มเข้าสู่กระบวนการการแตกหักนะครับหลังจากนี้ไปหลังจากยื่นการพิจารมั่งใจหุ้นส่วนคอยดูให้ดีนะครับมันจะมีการเร่งปฏิรูปการทางการเมืองในการใช้คําพูดวาจาภาษาวอร์ดดิ้งนะครับในการมุ่งโจมตีบนเอกประยุทธ์และรัฐบาลและเริ่มเปิดโปงเปิดโปงเปิดโปงมากขึ้นแล้วจะใช้สื่อ และการเป็นเครื่องมือในการโจมตีพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มากขึ้นตามหลักยุทธศ,ศาสตร์การเมืองการปกครองแต่ฟันธงฮนระรอบนี้พลเอกประยุทธ์จะผ่านไหมเป็นรอบที่สองไม่ผ่านนะฮะฟันธงก็เลยเกมนี้ผ่านจะเกิดความวุ่นวายไวุ่นวายผ่านไหมผ่านแต่หลังจากนั้นไปนะครับสถานการณ์จะทําให้รัฐบาลนั้นอยู่ยากอยู่ยากเพราะปัจจัยทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองถ้าไม่แม่นยําในยุทธศาสตร์ นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์กิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ได้นะคะ แ่นดินไทรจะไม่ไร้ความหวังราเปนราชบัลลังก์ยังมีพระราชาเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาวันเลื่อมน้จะสนาในสายตาลกสือไปคำสัญญาจากคนตาของแ่นนินจะเกิดไว้วยชีวิต าสิ่ที่หชาสัตรยดายใจเราทําองจะป้องไว้หากมีใครทิดยำยี so